นายมนู พุกประเสริฐ นายก อบจ.สุโขทัย เปิดโครงการส่งเสริมอาชีพและการดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านบ่อแปดร้อย หมู่ที่ สิบ ตำบลในเมือง อำเภอสวรรคโลก โดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย สาขาสวรรคโลก จัดขึ้นเพื่อให้ผู้กระทำผิดคดียาเสพติด และผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยมีนายชัชชัย กรมชารี ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย สาขาสวรรคโลก กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ พร้อมนำผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอสวรรคโลก พัฒนาการอำเภอสวรรคโลก ผู้นำชุมชน อาสาสมัครคุมประพฤติ วิทยากร ผู้กระทำผิดในคดียาเสพติดและบุคคลในครอบครัว ร่วมกิจกรรม ซึ่งอบจ.สุโขทัยสนับสนุนงบประมาณให้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัยสาขาสวรรคโลก ในการดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการเกิดแรงบันดาลใจที่จะประกอบอาชีพสุจริต มีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงตนเอง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุข และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน